สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็จะไปตกปลาเก๋ากันนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปหมายไหนเราจะไปดูหมายลับด้านในนะครับ ว่าจะเป็นยังไงติดตามผลงานครับผม วันนี้ค่อนข้างลมกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ขุดปลาเก๋ากันได้หรือเปล่า แต่ว่าน้ำแห้งครับวันนี้ ไปเดินข้ามน้ำไปกันก่อนนะครับ นี่ก็ใช้เป็นอุปกรณ์นะฮะ ลอกนะฮะตั้งแต่ไปหลักแก๊สมาครับผม ไฟเดียวไม่ได้ใช้งานทีครับผม คันนี้ก็ได้มาจาก นะ โปรจากสุโขทัยนะครับที่ เอาทิ้งไว้ให้นะครับลองไปวัดกันดูครับวันนี้ว่าจะมีตัวไหม ตกเก๋าครับตกเก๋า ติดตามผลงานครับผม นี่ก็คือเหยื่อที่จะใช้ตกครับวันนี้ ขุดปลาเก๋าอ่ะ ไม่รู้จะมีเก๋าแท้เก๋าลายหรือว่าจะเป็นไอ้เก๋าตุ๊กแกนะครับผมแต่ว่าหมายนี้น่าจะไซส์ใหญ่ เอาเรื่องครับผม โอ้ เหยื่อ พยายามนะครับนาๆตกปลาทุกคน <laughs> อย่าเอาเหยื่อรวมกันหากล่องยาวๆใส่ดีๆนะ อันนี้ก็คือตัวที่สองครับ ขุดเก๋าครับเซ็กเลงชอบพวกนี้นี่ก็ เหยื่อปลาสากครับผม เผื่อมีตัวครับผมกลางวัน ไม่รู้จะมีไหมเขาตีแต่น้ำเย็นกันนะครับ ไม่แน่ครับผม จะโดน โอเค สำหรับเหยื่อที่จะใช้ขุดปลาเก๋าก็คือไอตัวสีเขียวนะครับ มีชื่อเรียกนะครับผมลูกอมนะครับลูกอม โอเคไว้พบกันช่วงตีครับ เดี๋ยวเอาผลงานมาโชว์โอเคครับ
ต้องเดินลงมาตกครับโอ้ย หัวลื่นชิบหาย ตกปลาเก๋าก็สายหน้าก็ต่ำๆก็50 ปอนด์นะผม ทีหนึ่ง ลองดูนะครับ เบรกก็ต้องปิดให้ชัดกันเลยนะครับผม เบรกอ่อนไม่ได้ครับผมปลาเข้าหิน คันก็วิธีการกอก็แล้วแต่เทคนิคครับผม ยกคันสูงขึ้นไว้เพื่อป้องกันหินติดหินนะครับเหยื่อติดหิน เอาละครับ ติดกันแล้วครับผม โอเคขึ้นมาแล้ว เราก็ใช้วิธีการดีดออกนะฮะ กอไว้ยิ่งกอไว้ยิ่งดำลึกครับผม โอเคเดี๋ยวได้ผลงานจะถ่ายกันให้ดูใหม่ครับผม <laughs> นี่ก็คืออุปสรรคแรกครับ <laughs> สายหน้าบาดไอยอดปะการังครับผม เรียบร้อย สายเมนด้วยไม่ใช่สายหน้า โอ้โห ไป ตียังไม่ถึง10 ไม้ที <laughs> โอ้ยลำบากเหลือเกินวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปผูกสายหน้ากันใหม่ก่อน เมื่อกี้สายขาดก็เพราะ นี่ครับผม โอ้โหต้องระวังให้ดีครับ เนี่ย ไกด์บนครับ หลุดนะครับทีนี้มันเป็นคราบสนิมขึ้นนะครับต้อง ฝนใหม่กันครับผม ขี้เกียจกลับบ้านก็ต้องสู้ต่อไปครับผม ไม่กลับไปเปลี่ยนคันใหม่แล้ว <laughs> โอเคครับยังพอตีได้อยู่ไม่รู้ว่าจะขาดอีกไหมถ้าขาดอีกคงวันนี้คงจะ ไม่ไหวครับผม เพราะว่าเหยื่อก็หลุดขาดไปตัวหนึ่งแล้ว ยังไม่มีตัวขัดกัดเลย <laughs> โอ้โห โอ้ครับผมอุปสรรคนะครับ บางครั้งเราก็ต้องเช็คไกด์เช็ค เบ็ดให้ดีครับผมเช็คสายให้ดี ก่อนจะเข้าหมายทุกทีนะครับผม เพื่อที่จะไม่ได้มาเจอปัญหาอุปสรรคอย่างกับผม ที่เป็นอยู่วันนี้นะฮะ เช็คดูแล้วไกด์บนนะครับผม ไกด์บนขึ้นสนิม ใช้งานมาหลายปีแล้วครับ คันนี้ น่าจะได้รอบเปลี่ยนไกด์กันสักที <laughs> โอเคครับผม ตีกันต่อไปครับ ลงไม่เจอ เราขุดดูแถวนี้ก่อนนะครับผมเผื่อมีตัว ครับ โอ้น่าจะขาดอีกครับผม ตัวการคันเบ็ดแล้ว
โอ้ยสัว กูว่า
โอ้
ไม่พี่เห็นมวนปะนี่ว่าได้กินได้สัวยาถ่ายพยา
ขึ้นใหญ่ไปใหญ่ครับ
ว่าเขียนเต็มเสือมาเต็มเองได้สัว
อย่าไปกลัว
อาบังอาบัง อาบัง